เช้าที่สดใส ณ กัมพูชา สองหนุ่มนักเดินทางจากต่างแดน มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านลอยน้ำในตำนานที่มีชื่อเสียงของที่นี่ มันต้องมีบ้านลอยน้ำ ตลาดลอยน้ำ ผู้คนใช้ชีวิตอยู่กลางน้ำ เป็นภาพที่ดูแปลกตาและน่าสนใจสุดๆ แน่นอน พวกเขาได้ยินมาว่า ใครๆ ก็พูดกันว่า เป็นสถานที่ที่ต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิต ทุกคนที่มาพนมเปญหรือเสียมเรียบต้องมาที่นี่ เพราะว่ามันสวย อลัง และมีชีวิตชีวา เหมือนเวนิสแห่งเอเชีย เมื่อมาถึงหน้าทางเข้า ก็มีลุงชาวกัมพูชามายื่นข้อเสนอ ตั๋วเข้าชมหมู่บ้านพร้อมเรือที่จะพาเข้าไป 20 ดอลลาร์ต่อคน เสียงในหัวพวกเขาเริ่มดังขึ้นมาว่า โห แพงไปไหมเนี่ย แต่ก็ลองดูสักครั้งละกัน พวกเขาก็เลยตกลงซื้อตั๋วไปที่นั่น ภาพที่จินตนาการไว้คือเรือล่องกลางน้ำ มีบ้านไม้ลอยเรียงราย เด็กๆ พายเรือ แม่ค้าขายผลไม้ แต่พอเรือแล่นไปได้สักพัก พวกเขาก็เริ่มแปลกใจ ทุกอย่างดูเงียบเหงา มีแค่พงหญ้า น้ำขุ่นๆ มีแค่ชาวบ้านที่กำลังหาปลาโบกมือทักทายอยู่ข้างๆ พวกเขาเริ่มมองหน้ากัน นี่มันทางไปหมู่บ้านลอยน้ำจริงๆ เหรอ สุดท้ายเรือก็เทียบท่า ชายคนขับหันมายิ้ม ถึงแล้วครับ หมู่บ้านลอยน้ำ ทั้งคู่หันไปดู เจอป้ายใหญ่เขียนว่า Floating Bar เท่านั้นแหละ ทั้งสองก็เข้าใจเลย ที่แท้มันไม่ใช่หมู่บ้านอะไรเลย แต่คือร้านอาหารลอยน้ำหรือบาร์ลอยน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนั่นเอง ไม่มีใครเลย มีแค่เก้าอี้กับเบียร์ราคาแพง เขาเลยพูดติดตลกว่า เราคงโดนพามาดื่มเบียร์ 20 ดอลลาร์แน่ๆ ตอนนั้นทั้งเหนื่อยทั้งร้อนและเริ่มรู้สึกว่าถูกหลอกเต็มๆ พอเข้าไปในร้าน พนักงานยิ้มต้อนรับอย่างเป็นมิตร พร้อมถามว่าจะดื่มอะไรดีคะ สุดท้ายก็ต้องยอมสั่งเบียร์คนละกระป๋อง เพราะไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ราคาก็แน่นอน แพงกว่าที่ควรจะเป็นหลายเท่า ขณะนั่งดื่ม พวกเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นนักท่องเที่ยวอีกหลายกลุ่มถูกพามาแบบเดียวกัน บางคนยิ้มฝืนๆ บางคนหน้าเสีย บางคนถ่ายรูปเหมือนจะทำใจให้มันคุ้ม เขาบ่นออกมากับเพื่อนว่า นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านลอยน้ำเลย มันคือบาร์ลอยน้ำราคาแพง อีกคนก็พูดขำๆ ว่า ใช่สิ แพงจนรู้สึกเหมือนโดนบีบไข่คนละข้างเลยล่ะ ตำรวจ คนขับเรือ ตาลุงทางเข้า ทุกคนคงเอาส่วนแบ่งหมด แม้จะรู้สึกแย่ แต่พวกเขาก็พยายามมองด้านดี ไหนๆก็มาถึงแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นประสบการณ์หน่อยแล้วกัน พวกเขาเริ่มถ่ายคลิป เก็บภาพชาวบ้านที่พายเรือหาปลา เด็กๆพายเรือเล่นกลางน้ำ คนก่อสร้างซ่อมบ้านไม้สูง และชาวบ้านบางคนโบกมือทักทายอย่างเป็นมิตร และเมื่อเรือแล่นกลับก็เห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ ถูกพามาในเส้นทางเดิม ทุกคนที่กำลังไปมีสีหน้าเหมือนกันหมด คือคาดหวังมาก ระหว่างทางกลับ มีหญิงคนหนึ่งพยายามขายของที่ระลึกเล็กๆ แต่ทั้งสองคนหมดเงินไปกับตั๋วและเบียร์แล้ว เลยพูดด้วยความเกรงใจว่า ไม่มีตังค์แล้วครับ หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ เหมือนไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกเขาคุยกันว่า จริงๆ หมู่บ้านนี้จะดูน่าสนใจกว่านี้ในหน้าฝน เพราะตอนนั้นน้ำจะท่วมสูง บ้านทั้งหมดจะลอยจริงๆ แต่ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ มันดูเหมือนเมืองผีมากกว่าหมู่บ้านลอยน้ำ และนั่นทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ที่นี่มันไม่ใช่จุดท่องเที่ยวธรรมชาติ แต่เป็นแค่ธุรกิจดูดเงินนักท่องเที่ยวเท่านั้น สุดท้ายก่อนกลับ พวกเขาหัวเราะกันใหญ่แล้วพูดว่า ถึงจะโดนหลอก แต่มันก็เป็นเรื่องให้เล่าอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งหน้าเราจะระวังให้มากกว่านี้แน่นอน